กระโปรง ขอแนะนำ
คอแบบแม่ค้าก็ใส่ได้
คอแบบแม่ค้าก็ใส่ได้นะคะพี่ คอแบบแม่ค้าก็ใส่ได้นะคะเป็นแบบนี้พอรอบอกของตัวนี้อยู่ที่ห้าสิบนิ้วนะคะที่แม่ค้าใส่อยู่รอบอกห้าสิบนิ้วนะ ที่ไล่ไปเมื่อกี้พี่พี่ออนอนงมาทันที่อ้อไล่ไล่แบบที่แม่ค้าใส่ไหมคะ
เพราะว่า เพราะว่าแบบที่แม่ค้าใส่เนี่ยจะยาว
พี่ออนอนงค่อนข้างสูงเนาะ
ร้อยเจ็ดสิบแบบที่แม่ค้าใส่จะยาวหน่อย
ใช่ใช่อ้อขอนำเสนออีกแบบนะคะที่พี่ออนอนงใส่ได้ก็เป็นแบบนี้ค่ะ เพราะค่อนข้างยาวนะคะค่อนข้างยาวอ้อสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะพี่อ้อสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะนะคะพี่อนงลองเทียบความสูงของพี่อนงพี่อนงเป็นคนสูงนะคะอ่ะขอแนะนำรุ่นนี้ก็ใส่ได้นะคะพี่ออนอนงใส่รุ่นนี้ได้มีสีอะไรบ้างนะคะมีสีนี้ค่ะสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลก็สวยนะคะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะพี่นะคะบริการส่งฟรีบริการส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะสีนี้ก็ขอแนะนำค่ะพี่นะคะขอแนะนำใส่ได้หลายสีผิวอันนี้ถ้ายิ่งเป็นคนผิวสองสีนะใส่แล้วผ่องมากเลยอันนี้ออกเฉดส้มๆนะพี่นะออกเฉดส้มๆนะคะ ออกเฉดส้มๆสวยลายนี้นะคะเป็นแบบที่อ้อใส่อยู่นะเป็นแบบที่แม่ค้าใส่อยู่นะคะพี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะเป็นชุดลำลองนะคะเป็นคอสี่เหลี่ยมนะคะเป็นการต่อช่วงคอแล้วก็ลำตัวปล่อยนะคะเป็นผ่าหน้าครึ่งตัวส่วนแขนเป็นแขนกระดิ่งนะคะเป็นแขนกระดิ่งเหมือนที่อ้อใส่อยู่นะเป็นแบบอ้อขอบอกว่ารุ่นเนี่ยใส่สบายพี่
ช่วงสะโพกหายห่วง
ช่วงสะโพกพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะ
บานมากเลย
กว้างมากนะคะกว้างมากและอ้ออ้อเห็นว่าพี่สูงนะคะอ้อขอแนะนำรุ่นนี้อ้อขอแนะนำรุ่นนี้นะคะสีนี้ก็สวยนะคะสีนี้ก็สวยสีน้ำตาลนะคะ ต่อมานะคะต่อมาคือสีนี้ค่ะสีเหลือง นะคะ สีเหลืองนะคะสีเหลืองนี้ก็สวยค่ะพี่นะคะสีเหลืองนี้ก็สวย เห็นไหมคะ สะโพกรับรองเลยพี่ได้นะคะรอบอกตัวนี้ไซส์นี้ pattern นี้อยู่ที่ห้าสิบนิ้วนะคะสบายมากนะคะวงแขนรอบแขนไม่ต้องกังวลเลยมันเป็นแขนเลยนะคะอย่างที่บอกว่ารุ่นนี้รองรับน้ำหนักได้กว้างมากเลยนะคะคนตัวเล็กก็ใส่ได้ไหล่ไม่หลุดนะเพราะมันมีการตีกรอบตรงคอเป็นคอสี่เหลี่ยมตีกรอบคอไว้นะคะตัวนี้ก็สวยค่ะพี่สีเหลืองนะตอนนี้อยู่ที่กระโปรงคอสี่เหลี่ยมผ่าหน้านะคะคอสี่เหลี่ยมผ่าหน้าตัวนี้ก็สวยนะ อ้าว
หรือจะปีกค้างคาวหรือจะคอแหลมอกห้าสีก็ได้
นะคะแล้วก็แบบนี้ค่ะพี่นะคะสีแดงสีแดงนี่ก็สวยค่ะพี่สีแดงก็ให้อีกอีกอีกอารมณ์หนึ่งนะคะแบบเป็นสีที่สดใสนะคะสีแดงนะคะสีแดงสีที่แม่ค้าใส่อยู่ก็สวยนะพี่นะสีที่แม่ค้าใส่อยู่ก็สวยสีแบบฟ้า
ได้หมด
turquoise อะค่ะพี่ฟ้า turquoise นะแล้วก็ออกหวานหวานหน่อยค่ะพี่ออนอนงออกหวานหวานหน่อยขอแนะนำสีชมพู นะคะ สีชมพูเลยนะคะ ชมพูนี้ก็สวยนะ ชมพูนี้ก็สวย นะคะอ่ะนะคะ พี่อรอนงชอบตัวไหนบอกได้นะคะ แคปภาพไว้และ inbox มาถามได้นะคะ อ่ะ แล้วก็สีนี้ค่ะ ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบสีฉูดฉาดนะคะ ขอแนะนำเลย ขอแนะนำสีนี้เลยนะคะ ขอแนะนำสีนี้นะคะ สีนี้สวย นะคะ สีนี้สวย เห็นไหมคะ สีนี้ก็สวย นะคะอ่ะโอเคนะคะ